กล่าวสวัสดี FC ทุกคนนะคะสาระจับฉ่ายมาแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ และถ้าใครอยากเข้าห้อง VIP นะคะ ตอนนี้นะคะ 299 บาทตลอดชีพไม่มีบวกเพิ่มนะคะ เลขเข้า 89% เลยนะคะทุกคน และเรามีแนวทางดีๆให้ทุกคนนะคะ ทั้งวันนะคะ มีทุกหวยและทุกหุ้นนะคะ วันนี้แอดบีก็มาลงให้นะคือนิเคอิเช้าจีนเช้านะคะ แล้วก็ฮังเส็งเช้าด้วยนะคะทุกคน และเราก็มี VIP ด้วยนะ และถ้าใครสนใจรีบเข้ามาเลยนะคะทุกคน ตอนนี้รับจำนวนมากนะคะ เพราะว่าห้องที่1ใกล้ห้องที่3ใกล้จะเต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้จีนเช้าฮังเส็งเช้านะคะนิเคอิเช้ามีอะไรบ้างนะคะเช้านี้นะคะเราจะให้ทุกคนนะคะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือถ้ารูดให้รูด9นะคะรูด9นะคะ ตามนี้เลยนะรูด9นะคะ วิ่ง0นะคะ วิน1 7 8 4นะคะทุกคนวิน1 7 8 4หรือถ้าใครอยากเจาะตัวเดียวให้เอาเลข9เจาะถ้าไม่ชอบเลข9ให้เอาเลข0เจาะนะคะทุกคน แต่ส่วนตัวเจาะของแอดบีจะมี 0 4 0 8 0 9นะคะ 49 48 89นะคะ ตามนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็จีนเช้านะคะ รูด2นะคะ วิ่ง0เจาะ3 3 9 4 1นะคะ เจาะก็คือหมายถึงว่าถ้าใครเอาเลข2ไปเจาะวินกับตัวนี้นะคะ ที่เขียนคำว่าวินนี่นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวเจาะให้เป็น 02 03 09นะคะ 23 29 39นะคะ เลข3ตัวให้เป็นดังนี้นะคะ ตามนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็จีนฮังเส็งเช้านะคะ รูด7นะคะ ให้รูด7วิ่ง5วิน2 6 3 8ให้ทุกคนจับมัดรวมกันให้หมดนะคะ จะได้เด่น2ตัวบนล่าง แต่ถ้าเราอยากเจาะเน้นให้เอาเลข7มาเจาะ ถ้าไม่ชอบเลข7ให้เอาเลข5มาเจาะนะคะ ตัวเจาะให้เป็น35 36แล้วก็37 56 57 67 ตามนี้ แต่ถ้าใครอยากเข้าห้อง VIP นะคะ ให้ทักมาที่ ID นี้ได้เลยนะคะ หรือไปที่หน้าช่องนะคะ จะมี ID Line นะคะ กดเข้าไปแล้วบอกว่าสมัครเข้าห้อง VIP 299 บาทตลอดชีพไม่มีบวกเพิ่มเลยนะคะ ตัวนี้นะ รีบเข้ามานะ แล้วก็รีบเลขนะคะเข้า 89% เลยนะคะ เลขเข้าแน่นอนค่ะ 89% เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะแอดบีขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ